อย่าได้อยู่ร่วมโลกกันอีกต่อไปเลย
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับ จะเป็นข่าวเคราะห์ ของเจ้าเต่าหรือไงก็ยังไม่รู้ครับ เขาได้มาพบกับเจ้าหนุ่มสันติ เจ้าเต่า มองเห็นไอ้หนุ่มคนนี้เดินหน้าตาเคร่งเครียดครับไอ้นี่คงมีปัญหาครับนี่เลยเดินเลี่ยงไปเลยครับเฮ้ย
อ่ะ
เห็นของไม่คมครับเลี่ยงไปอีกแถบ เดี๋ยวนะ
เอ้ย จะเล่นมั้ยเนี่ย หลอกมาเปล่า ไม่เล่นอ่ะ
จะไปไหนครับ
ไปไหนก็ไป
สวัสดีครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ไปไปไหนก็ไป ลมไม่ดี
ลมไม่ดี
เออ
ทำไมไม่เคี้ยวชิคเล็ตล่ะ
เล่นลิ้นซะด้วย กูหมายถึงว่ากูเนี่ยลมเสีย
ลมเสีย
เออ
ทำไมไม่หาที่ปล่อยลมล่ะครับ
อืม ลมอย่างนั้นกูไม่อั้นไว้หรอก กูปล่อยไปแล้ว มึงกูหมายถึงว่ากูเนี่ยแบบเครียดอะอารมณ์ไม่ดีอะอารมณ์อารมณ์ฉุนเฉียวอะ
เดี๋ยวก่อนครับพี่ใจเย็นก่อน หยุดคุยกันก่อนพี่กำลังจะไปไหน
จะไปข้างหน้า
แล้วพี่มาจากไหนอะ
มาจากข้างหลังนะ
และข้างหลังที่พี่ว่าเนี่ยมันคือที่ไหน
ในเมืองไง
ในเมือง
เออ
พอดีเลยครับพี่ผมเนี่ยมาจากข้างหน้ากำลังจะไปข้างหลังและข้างหน้าที่ว่าเนี่ยก็คือบ้านนอก พอดีว่าผมนั้นมีธุระกับคนในเมืองพอดีแล้วมาเจอพี่เนี่ยอยากจะรบกวนให้พี่เนี่ย ช่วยอะไรหน่อยได้หรือเปล่าก่อนที่พี่จะไปทำธุระของพี่
อะไรอ่ะ จะทำอะไร
ก็พอดีว่าแม่ผมน่ะเป็นหนี้คนในเมืองเขาอยู่
เออ
ผมน่ะต้องมาใช้หนี้แทนแม่เขา
ใช้หนี้เท่าไหร่
สามพันครับ
สามพัน สามพัน
ครับพี่
แล้วเป็นหนี้ใครเขาอ่ะ
ที่สำคัญเลยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นั่นแหละที่ผมจะให้พี่ช่วย
อ๋อมันอยู่ตรงตามมึงเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้
อ๋อนี่ขันแล้วทำไมบอกกู
คันหัวตา
อืมอืมอืม
ก็คือว่าแม่ผมเนี่ยเป็นหนี้คนในเมืองและผมเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาในเมืองครั้งแรก
อืม
ผมรู้จักแต่ชื่อไม่เคยเห็นหน้าตาเลยเผื่อพี่เนี่ยจะรู้จักก็จะได้บอกให้ผมไปใช้เขา
อืม อ๋อ หมายคือแล้วแล้วแล้ว หน้าตาเขาเป็นยังไงอะ
ก็ผมไม่รู้นะสิรู้จักแต่ชื่ออย่างเดียว
รู้จักแต่ชื่อไม่เคยเห็นหน้าเลย
ใช่
รูปเลออะไรไม่เคยเห็นเลยไง
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย โอเค สามพันเลยนะ
โอเคแปลว่าอะไร
รู้จักแต่ชื่อ ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเลย
แต่ก่อนโอเคแปลว่าอะไรพี่
โอเคอะ แปลว่าใช่ตกลง
อ๋อ ผมเป็นคนบ้านนอกไงไม่รู้ไงเห็นพี่พูดไงโอเค
พี่ได้คำเดียว
ไม่ต้องบอกก็ได้พี่
ใช่
จะได้ดูดีหน่อย
เออ
แล้วก่อนพี่พี่ยังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไร
เออแล้วเขาชื่ออะไรอ่ะ
อืมชื่อว่า แม่ทัพมนตราครับ พี่พอจะรู้จักไหม
รูปเลิกไม่เคยเห็นเลยไง
ไม่เคยเห็นเลย
โอเค เอ็นี่มันโง่แก แหมมา มาใช้ตังค์คนในเมืองตั้งสามพันบาทรู้จักแต่ชื่อไม่เคยเห็นหน้าค่าตา เออคนอย่างนี้ก็มีด้วย นี่พูดกันแต่เราเรานะ ถ้าเกิดฉันบอกจะเป็นแม่ทัพมนตาล่ะอือแม่เจ้าเว้ยสามพันเห็นเห็นเลยอะ แล้วดวงฉันมันจะได้ใส่สร้อยวะ เออปล่อยรอดได้ไงเดี๋ยว วินมอไซค์เอาไปนินทากันไปหาเลย ลาบลอยแท้ๆแต่ว่าคุณลุนช่อง เฮ้ย ไอ้หนุ่ม
นะพี่
ข้าไม่โกรธเคืองเจ้าเลย ที่เจ้าไม่รู้จักแม่ทัพมนตรา
พี่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
ใช่ คนเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างเพื่อสิ่งที่ดีกว่า
เปลี่ยนเร็วมากเลย
ความรักก็เช่นกัน เอ้
เออ พี่รู้จักหรือเปล่า
ข้าไม่โกรธเคืองเจ้าเลยที่เจ้าไม่รู้จักแม่ทัพมนตราฉะนั้นเจ้าไม่ต้องไปไหนไกล เราเนี่ยแหละคือ แม่ทัพ มนตรา เอาตังมา
เอาเลยครับ ได้แน่สามพัน
แม่ขโมยตรา มึง
เอาแล้วทีนี้ละ
ตามหามึงเจอแล้ว
นี่ครับ
ไอ้มนตรา
ด้วยความอยากได้ของของคนอื่น
จะฆ่ามึง แต่นี่แม่พี่ตายจากกู
โดยที่ไม่รู้ที่ไปที่มา
แต่ไปทำมึงมา
เอาแล้วครับไอ้เต่าพยายามวิ่งหนีครับ
กูจะฆ่ามึง อยู่ในนี้นะ
ไอ้หนุ่มสันติก็พยายามวิ่งตามนี่ครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
แม่ธรรมดา กูจะฆ่ามึง
ไอ้เต่าวิ่งออกหน้ามาไกลแล้วหาที่หลบก่อนครับไว้หลบตรงไหนดีครับนี่ นี่ครับ เจ้าหนุ่มสันติไม่ได้มองข้างหลังเลยไม่
มนตรา
วิ่งเลยไปเลยครับนี่ถือว่าโชคดีของไอ้เต่าครับพี่น้อง
อยู่ในนี้นะ
ฮ่าฮ่า โอ้ยิ่งหายเลยแกนี่แอบอยู่นี่นะแม่วิ่งเลยไปนู่น
โอ้โห ย้อนกลับมาจนได้ครับ
จะหลอกกูได้เหรอ กูจะฆ่ามึง จะฆ่ามึง
เอาเลยครับนี่ครับ โอ้โห ไอ้เต่าพยายามนี่ครับจับตัวให้ได้ก่อนแล้วพูดความจริงจะไว้นี่ครับ ตอนเล็กๆสอนรามอ่ะโอ้โหรวมอยู่ตอนนี้โตแล้วไม่อยู่แล้ว
ปล่อยกูดิ
เฮ้ยเออ
ปล่อย ปล่อย
เฮ้ย
กูบอกให้ปล่อยกู
เออ
ปล่อยกู
โอ้โห
ไอ้มึง
โอ้
มันถอยเลย ปล่อยกู
เออ
กูจะฆ่ามึง
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
ปล่อยกู
เดี๋ยว
ไอ้มึงตาไอ้คนชั่วกูจะฆ่ามึง
เดี๋ยว กู กูไม่ใช่มอนสเตอร์
มึงแม่ทำมาตา
ไม่ใช่มอนสเตอ
ไอ้มึงตายกูจะฆ่ามึง
ร์ กูไม่ใช่มอนสเตอร์
แล้วมึงเป็นใคร
มอนเต่า
มึงชื่ออะไรเนี่ย
มอนเต่า
ฮะ ไอ้เต่า
ครับ
แล้วมึงสนุกอะไรต้องมาโกหกด้วยบอกว่าชื่อแม่ทัพมนตรา
กูก็นึกว่าลาบลอยอะดิ แต่ที่ไหนได้กลายเป็นลาบเลือดไป
แค่เงินสามพันเนี่ยอยากได้สิมึงอ่ะ
ผมไม่ได้หาได้ง่ายๆนี่หว่าตังอ่ะ
โง่จริง
เออแล้วมันเรื่องอะไรเนี่ยได้ยินชื่อไหมแล้วมันตามได้ไล่ฟันเขาเนี่ยฮะ
มึงชื่ออะไรแน่เนี่ย
มันเต่า
มันต้องมีเรื่องสิวะ ถ้าไม่มีเรื่องกูจะไล่ฟันมึงมาแบบนี้เลย
แต่มันเรื่องอะไรเล่าให้ฟังหน่อยได้แล้ว
แต่กูเล่าให้ฟังเอง มึงตั้งใจฟังด้วยกูจะเล่าให้ครั้งเดียว
เออ
กูชื่อสันติ มีพี่สาวชื่อพี่ราตรี
ราตรีเอ้านั่นมึงก็ลูกยายต่อม
เฮ้ย มึงรู้จักชื่อแม่กูได้ไง ฮะ มึงรู้จักชื่อแม่กูได้ไง
กู
ฮะ
กูเดาเอาอ่ะ เห็นว่ามันต่อๆเหมือนกัน ถูกไหมล่ะ
โอ้ เดาแม่นซะด้วย พี่สาวราตรีกูได้เสียกับแม่ทัพมนตรา อยู่กินด้วยกันจนตั้งท้อง ไอ้แม่ทัพมนตราเนี่ยมาสัญญากับพี่สาวกูเอาไว้ว่ามันจะกลับมารับพี่สาวกูเข้าไปอยู่ในเมืองด้วย แล้วมันก็หายไปเลย
แต่ว่ามันก็ไม่กลับมาอีกเลยดิเพราะว่ามันหนีไปแล้วนี่มันตามมันหนีไปแล้วเนี่ยปล่อยให้พี่มึงรอรอจนกระทั่งคลอดลูกมาแล้วไอ้แม่ทัพมนตรายังไม่กลับมาอีกเห็นไหมล่ะนี่มันก็มาเกิดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเกิดว่า
มึงรู้ได้ไง ฮะ มึงเล่าได้ไงเนี่ย มึงรู้ได้ไงวะ
กูเดาเอา
ฮะ
เดาเอา
เดาเอา
เคยเห็นที่เกมเล่นอย่างเงี้ย ถูกไหมล่ะ
ถูก
เอาของก่อน
ไปไหน
นะ
มึงจะไปไหน
ไปหาของ ที่เกมมึงเนี่ยทำกูเจ็บตัวหลายรอบเลย โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยเงียบๆเว้ยเด็กเว้ย
มึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย
โอ้
ขอบคุณครับ โอ้โห
ฝากไว้สอนรามด้วยมัน
ขี้เขียวอึดเลยกูเนี่ย แน่นอนเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
มานั่งนี่ จะเล่าต่อแล้ว ทีนี้พี่สาวกูก็รอใช่ไหม จนครบเก้าเดือนคลอดลูกออกมา ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของแม่ทัพมนตราเลย ชาวบ้านก็ติฉินนินทากันไปทั่ว และพี่ก็เป็นผู้หญิง ก็ต้องอับอายขายหน้าเขาผลสุดท้าย พี่สาวราตรีของกูน้อยเนื้อต่ำใจเลยตัดสินใจทิ้งลูกเอาไว้และพี่สาวของกู เขาก็ต้องหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย และพอพี่สาวกูตาย ไอ้แม่ทัพมนตรา มันกลับมาที่บ้านพอดี พอมารู้ว่าพี่กูตายนะมึง มันคิดที่จะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมืองแต่แม่กูไม่ยอมมันเลยบอกว่ามันจะส่งเสียให้กับลูกของมันเดือนละสามพัน แต่พอลับหลังมันลงบันได ไอ้แม่ทัพมนตรา มันก็ส่งคนมาแล้วเด็ก มึงเป็นไร
ลื่น
เรื่องอะไรวะ
ลื่นหมอน
มันเรื่องนั้นมึงจะไปฆ่าทำไม
ก็อยากจะให้มันลื่น
อยากให้ลื่น
อืมมันตลกดิ
ใครตลก
คนดูตลก
กูตลกกับมึงไหม
คนมึงไม่ตลกแต่คนดูตลก มึงเอาความคิดเห็นส่วนมากสิวะ
พอมีคนมาลักเด็ก แม่ตอมของกูด้วยความที่เป็นห่วงหลาน เลยรีบวิ่งตามคนลักเด็กมันไปเลย แม่ตอมก็วิ่งเลยไอ้คนร้ายก็วิ่งหนีแม่ตอมก็วิ่งเลยไอ้คนร้ายก็วิ่งหนี
อืมเดี๋ยวแม่มึงนี่แก่แล้วเนาะ
แก่แล้วสิวะ
โอ้โหวิ่งเสด็จเลย
เฮ้ย มึงรู้ได้ไงหรือว่าแม่กูวิ่งไว ฮะ มึงรู้ได้ไง
กู
ฮะ
กูเดาเอา
เดา
คนรักหลานไม่ห่วงหลานก็ต้องวิ่งกันใจขาดแล้ววะ ถูกไหมล่ะ
love
ถูก
อุ้ย หายเข่าแตกซะมั้งกู
กูว่าวันนี้มันดังไปหน่อย
ไม่เป็นไรกำลังดี
ผลสุดท้าย แม่ของกูเนี่ยไปเจอพวกของมัน ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสโชคดี ระหว่างกลางทางกูมาเจอแม่ก่อนที่แม่จะสิ้นใจ แม่เลยมีโอกาสเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กูได้รับรู้ และแม่ก็สั่งเสียกูเอาไว้บอกให้กูสันติแก้แค้นกับพี่ราตรีและแก้แค้นกับแม่ด้วยตามหาหลานกลับมาให้ได้ ศพที่หนึ่งคือศพแม่ทัพมนตราและศพที่สองคือศพที่คนรักเด็ก เป็นไรลื่น ลื่นอีกแล้ว
ครับ
กูบอกแล้วว่าอย่าไปท้ามัน
เท้าที่ไหนล่ะพิง
จบแล้ว รู้เรื่องไหม
รู้เรื่องหมดแล้วเหรอ
มีแค่นี้แหละ
อ่ะงั้นกูไปนะ
หยุด มึงจะไปไหน
จะเอาผักเหรอ
กินด้วยกัน มึงจะไปไหน
จะกลับไปข้างหน้า
มึงไม่ต้องไปนะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยกูเล่าความจริงทุกอย่างให้มึงฟังและเรื่องนี้เนี่ยก็มีแค่มึงกับกูเท่านั้นที่รู้เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ไปไอ้เต่า มึงไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นจนกว่ากูจะได้แก้แค้นให้กับแม่จนกว่ากูจะได้ฆ่าแม่เข้ามาตราเพื่อจะปล่อยมึงไปได้ อย่าตุกติกและจะเดือดร้อน แม่ทัพมนตราไอ้คนรักเด็ก ตายนั่น ไป
จะพาท่านผู้ชม